สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งครับ นี่เลยครับ Carlack Nano Systematic Care นะครับ ตัวนี้เป็นตัวน้ำยาเคลือบสีนะครับอย่างดีเลยนะครับ ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เป็นตัวที่ใช้ในเรื่องของตัวอะคริลิกนะครับ เป็นส่วนผสม วิธีการใช้งานง่ายมากเลยครับ ก็คือใส่เข้าไปในฟองน้ำแล้วก็วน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 แบบนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ 30 นาทีนะครับ จากนั้นก็เช็ดออก ซึ่งต้องบอกว่ามันเช็ดง่ายกว่าพวกที่เป็นลักษณะของซิลิโคนนะครับ ข้อดีของมันก็คือว่ามันจะดูดเอาความสกปรกออกมาด้วย แล้วก็จะมีในเรื่องของความเงาความฉ่ำกันน้องกันน้ำเยอะแยะไปหมดเลยนี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าถ้าเกิดว่าเราขัดออกมาแล้วเนี่ยมันจะเงาจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปหยิบผ้าแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่หยิบผ้ามาแบบเรียวๆเลย เช็ดเลยนี่ เช็ดง่าย เช็ดง่ายกว่าพวกที่เป็นซิลิโคน จะเห็นได้ว่าเงาแวบเลยเห็นไหม เห็นเปล่า เช็ดง่ายมาก ไม่ต้องออกแรงเหมือนพวกที่เป็นซิลิโคนแว็กครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาให้ทิ้งไว้ 30 นาทีนะ อันนี้ยังไม่ถึง แต่อยากจะเช็ดให้ดูก่อนว่ามันเงาแวบเลยนี่ เงาแบบไม่ได้เวอร์เลย เห็นไหม เงาแวบเลย เทียบกับความด้านของสีเดิมนี่ต้องบอกว่ามันเงาคนละเรื่องเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกคือมันออกแรงเช็ดน้อยมากนะครับ ใช้ผ้าธรรมดาเนี่ยจะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์หรือว่าผ้าคอตตอน แล้วก็เช็ดเข้าไป คือง่ายๆครับ เวลาที่เราจะใช้เนี่ยทิ้งเอาไว้แค่ 30 นาทีไป ดูดบุหรี่กินกาแฟสักแก้วหนึ่งแล้วก็กลับมาเช็ดนั่นเอง นี่ฮะเงาแวบอะไรไหม เดี๋ยวคงต้องใช้เวลาในการเช็ดทั้งคันนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตามนี้แหละนะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะใช้กับรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ รถยนต์ก็ได้นะครับ ราคาอยู่ประมาณ 1,350 บาทนะครับ ของทาง Carlack ใครสนใจก็ลองติดต่อมานะ มีขาย มีขาย ขายของ ขายของ